บ่อ่าน วันนี้ขอบ่อ่าน นี่ขอกิน
ไปยัง
ขอถ้วยเนี่ย มาแล้ว
ขอโทษที่เธอว่าเข้ามาเป็นมะลิงกิงกองมะลองกองเกง
มีพิซซ่าน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่มาอุ้ยมันคือหมุนติ้วติ้วมันไปแล้วมึงไปแล้วมึง
มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเลย
โอ้ยยังเหมือนมีใครเลย
เอาก็สวัสดีก่อน
อ๋อสวัสดีค่ะ
คือคลิปแรกเลยวะ
ดีค่ะ
คือคลิป
วันนี้เราแบบเราไม่ได้มาอุ้ยเหมือนมีคนแต่เราคนเข้ามากันก็อู้
วันนี้สิมีคนมานอ
วันนี้เรามากินเฮ้อกินโซ อยากเห็นนะกะ
วันนี้เราทำมอกบังเหรอมอกบัง
กินแล้วเด้อ
กินเลย
มาหาอย่างเท่ายังเลยกินอยู่
มาแล้วมาแล้วคนดูอยู่หนึ่งคนตัวกันเมื่อกี้
บอกไม่ได้ของเลยผู้หญิงหรือเปล่า
บอกแล้วค่ะเขา
บักลา
แฟนคลับตัวยง เอาอีกอันนึงที่ให้เป็นแอดมิน
เด้า
มามา
อืมมีพักให้ดูอ่ะ
นี่ดีกว่า
อันนี้อร่อย
อะไรต้องตาม
พิซซ่านะคะ
วันนี้ไม่กินโชว์
ยัวยัวจ้า หิว
อืมมันพริกแกงเลย
ขอดูตัว
พี่แนท
อืมอัน
พี่แนทถามว่าอร่อยบอก
อร่อยจ้า แล้วคนแต่แน่นอนอีหยังอร่อยอีหยังวะ
รักสาวเสื้อน้ำเงินบทใจพะนะ
อร่อยจังหู้
อร่อยอย่างหู้
ถอดโชว์ด้วย
เสียงคือเสียง
เลยนะดู
วันนี้
หิว
หัวจะไปข้างนอกมา ถึงกลับมาจะข้างนอกก็เลยซื้อกับของมากิน
มีสี่คนกันหนึ่งสอง
พี่เอ็มบอกว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้ามากินแล้วกันนะเจ้า
มากินพิซซ่ากันจ้า
หิวอ่ะ
คนหิวแล้ว
อยากกินพิซซ่าอยากโดนกินโหนายมันคือบ่ล้ำแต่
ใช่
นายนี่
มีกระเทียมกินง่ายไง มาจ้า
กินโชว์
อืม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 
รวมเนื้อไข่มาคุยกันเขาเลยแชร์เพจก่อนแอดมินขออนุญาตแชร์นะคะ
แบ่งนี่ไปอันหนึ่ง ไม่กี่ที่ถึงหรอ
ถึง นี่น้ำจิ้ม
อืมจริงมันอย่างวะ
เอาพิซซ่าไปใส่ถาดเดียวกัน ก็ได้จ้ะ อันนี้เครื่องเคียง
วันนี้ติ่งกับแม็กก็น่ารักนะ
อืมน่ารักทุกวันแหละ
เปิด
พี่บักล่าบอก พี่โบโลบอกว่า
ค่ะ
ดูสามคนกินพิซซ่าสองถาด
อยากลองชิมมันเนี่ย
แซ่บเยอะเนาะ
ลำอยู่บ่
เขา
ราคาต่อเดียวกันนะ
ถ้าเขากิน
สองอันน่ะ
แซ่บ แพ้เผ็ดก่อน
อืม สามคน
มาเด้อจ้าผู้ใดเบิ่งอยู่ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก่อนมา
ไม่ได้หอมอ่ะ
นี่เหมือนสวนแล้วกินอย่างเดียว
มันเย็นอ่ะ
เอาน้ำมาใส่ป่ะ
ดูกับมด ต้องมาใส่ น้ำตาลห้อนแต่กับมดมด พรุ่งนี้ของกางเกงขาสั้นนะไม่อยาก ไม่ชอบกางเกงยีน
อืม
โอ้ยอากาศหนาว
เปิดเรียบร้อย
น้ำตาลอะไรอ่ะหืม หืม
อยากกินหมูบ้างวะไม่หมี่เย็นคือว่าแซ่บ
มันไม่เย็น หวานหวาน
อุ้ยแต่ว่ามันที่เป็นแข็งๆนะ
เส้นมันจับตัวกันแล้ว
เหมือนน้ำจิ้มเหมือนเนื้อย่างเลย
อืม
เฮ้ยเหมือนน้ำจิ้มปลาเผาอ่ะ
อืม
เนาะ แชร์กัน
รับปิ้งรับไว้นะ
เงียบแต่เมื่อนี้เขาเบื่อเขาเราจะ
น้องเหมียวเรียอะไรเผื่อด้วยนะ <laughs> พี่โบโล
พี่สาวไม่กระทั่งแมว
มื่อนี้คือมาสาขานี่มื่อนี้
อันนี้สาขาสองมาอ๋อไม่ได้มาสาขาเดียวไงสาขาสอง เอาทำไมมันนี่คนดูน้อยจังเลยวะ
เขาเบื่อเขาเนาะ
ตามไป
สั่งหิว
ตั้งหิวเหรอ อืม
ดมแล้ว เดี๋ยวจะกินกับเอาอะ
ไอทิ้งไปหัน โอ้ มองหากล้องเห็น ตังจะไปตำกล่องแล้วตัง
แซ่บเบอร์นุ่งนิงอุ้ยแซ่บบักคักแซ่บแซ่บ อุ้ย
ฉันคนอยู่ ก็ว่าแบบปุ๊บ
เนี่ย
เป็นนะ
อืม ตัง
เคยกินมีเย็นก็แบบเขาฟังอ่ะ ถ้าตัวเกากินอ่ะเกี่ยวเส้นแบบพูดแต่ปีเหมือนมัน
ก็หวานตลอด
มา
เหมือนมันหวั่นคอ มันเลื้อนแบบลงแหมมันหวั่นอยู่เนี่ย
กินบะเขียว กินบะเขียว กินเหมือน
น้องหวาน
มีเย็นน่ะ
ไปกินอันนี้แล้วเขาฟัง
แบบมันสุดสุดสุด
เขากินเร็วของเราแล้วตัวเกาแบบ ก็ จะฟังกับเขาน่ะ <laughs> ฟังกับเขาแล้วเกี่ยวแบบพูดแล้วมันหวั่นอยู่คอเนี่ย บันไหลลงคอแหม
พี่โบโลบอกว่ากินบ่เป็นกินเป็นแต่ปนกบ
โอ้ยเน็ตเขาบ่ดีว่ะเน็ตเขาหมุนหมุนบ่นะ
ว่าก็เป็นตาแซ่บ ไม่ดีเหรอ หมุน บ่หมุนนะ
อันนี้มันหมุนอันนี้หมุน
ไอ้เห็นเขาถามเรา
ไม่พลอย
เราจะเครื่องตัวแล้ว
สวัสดีคนดูทั้ง5คนมากินตะกันนะเจ้า5คน
อารมณ์ดีทุกครั้งที่ได้กิน
มีความสุขทุกครั้งที่ได้กิน
แกกัน
เขารีวิวแบบไหนก็เขารีวิวแบบนี้ นะ
อันที่เขากิน
นี่นะคะบะหมี่เย็น <laughs> รีวิวรีวิว
กับซอสอันนั้นแหมนะที่ขอเอาใส่ กับใบสลัดอะ
กินหรือสวบนั่นติง
อร่อยดิ
<laughs> พี่บอโลบอกเอาคนมันหิวนะ
ตอนนี้ก็สวบสวบสวบอยู่พออิ่ม มันก็จะจ้าลง
จ้าละ ก็อร่อยแล้วมันหวานๆนะ
มันเหมือนน้ำจิ้มปลาเผาอ่ะ
ล้ำ แต่ถ้าเอากินลาบมันก็จะเป็นไอ้นั่นนะแกงกิมจิ เขาห้อง
คอเป็นห้อง แบบตอนอิ่มเนี่ยคอห้อง
อร่อย
เนี่ยเขาให้เอาเตามา สั่งอุ่นอะไร แข็งเหรอ
พี่โบโลบอกว่าแม็กแม็กฝ้าวกิน
เป็นหยัง
อย่ามัวแต่เล่น กินมาตันติ่งเด้อนะ
แชร์อยู่แอดมินแชร์อยู่
ป้าติ๋มสวัสดีเจ้ามาเจ้าไปกินข้าวน้ำกันเด้อ
ป้าจิมสวัสดีค่ะ
ป้าติ๋มบอกว่ามาส่งเลิฟๆจ้าเดี๋ยวป้าก็ไปหาของกินก่อนนะ
หิวน้ำ
เลิกงานไม่เหนื่อยหิวหิว
กินคือปอบลง
พี่โบโลบอก love love
มันหนีขึ้นมาแปลก
ตังโรตีนะ ตังหิวเหรอ
สำหรับบัญชี
เขาก็มา
สลัดนะคะสลัดสลัด มือดำๆมืออยากโชว์เนาะ พิซซ่า
หักไม่ใช่
อันนี้มีคนดูน้อยๆ5 คนเอง
เพิ่งไล่หรือเปล่า
ป้าติ๋มคนงามคิดฮอดคือบอกคิดฮอด
ป้าเนี่ยสิ ทำไม
คือบอกคิดฮอดเพลิส จ้ะ
ความหิวเป็นเหตุสังเกตง่าย
เพราะว่าเขา อาจจะไม่ได้ มาไล่อู้โดยตรงคนก็เลยแบบเขาว่าพอมันก็เลยแบบ หันเขากินก็เลยแบบ
นี่อย่างวะ
พยายามจะอู้อย่าง
เราสิซื้ออย่างเนี้ยเขาต้องเปลี่ยนรูปเรือ
บัว
นี่ละ
วิเอา
ก็มีหลายแนวหลายสไตล์ของกันเนาะ
เปิด
ก็บอกว่าทำ playlist โอ้ยเนาะ playlist
เพลลิส
น้ำตาล
ทำแบบได้อะ
ตั้งหิวอ่ะ อุ้ยกำลังจะยิบพอดีเลยอ่ะ แค่ต้องกันเลย playlist
หน้าป้าติ๋มค่ะ
น้องก็ฮักผัวน้องคนเดียว
อ๋อ ลืม แซ่บ
ป้าติ๋มบอกว่าป้าทำบะเป็น
สลัด
ทำไมทำ playlist เลยเด็กโอ้ยหน่อต้องมีเครื่องหมายคำถาม
โอ้ยเนาะมันเป็นประโยคแบบซิงๆแบบโอ้ยหน่อย
มันต้อง
มันมาแม่นประโยคคำถาม
มันต้องเป็นประโยคคำถามมันต้องเป็นประโยคแบบตกใจอะโอ้ยหน่ะ ไม่ตา
ตังตังพี่นิ้งความเนี่ยนะ
เป็นถามมาจากบาลามดนี่
ลด5 ล้าน
อันนี้สาม
30,000
อันนี้เท่าไหร่
16,000
16,000 46,000 50,000ก็เท่ากับ 1,300มันก็ 50,000 วอนก็เท่ากับ1,300บ้านเฮาเนาะ
โอ้โห
1,300
ประมาณ1,200
อืมอืมอืม
ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ1,200
อืม
เขาก็กินของแพงแต่วะ
พอมันเทียบกับอะไร วันนี้คิดเป็นเงินไทยตั้งตังออกไปแล้ว1,000 กว่าบาท
จ่ายยังเท่านะเอาเลขบัญชีมา โอ้โห
ห้องเป๊ห้องเป๊457
สายเปย์
โอ้ย
ลูกสาวป้า ลูกสาวป้า เดี๋ยวเขาจะกลับบ้าน
ตั้งตังเดี๋ยวโดนละเดี๋ยวโดนละเดี๋ยวโดนละ
ยุ่งๆเลยแบบทำให้ป้าจะไปหัดทำอยู่ สอนป้าหน่อยเด้อ
ทำอย่างอ๋อเพลลิส
ทำ playlist
อืม
อืม
เอาเลขบัญชีมาจ้า พี่โบโลบอกว่าจ้าแม่ติ๋ม
ของเขาผมมีเด้อ ของเขาหลุมมะเขืออะเพลลิส มันต้องให้ไปเห็นในโคม
อืม กิน
ตัง
ป้าบ่ได้เรียนหนังสือป้าติ๋มบอกว่าป้าบ่ได้เรียนหนังสือ
พี่นิ้งพับ
เดี๋ยว
พับฝาเนี่ย แซ่บ
สามคนทำไมไม่เหมือนมีคนเลยวะ
เขาเปิดเขาหน้าแล้ว เหนียวยังไม่ได้ไปหาใคร
อืม ดักปิ้งดักบอยอยู่
โอ้บ่ได้นี่
จิ้ม
อันนี้ก็แซ่บอยู่
น้ำจิ้มนี่เค็ม
ลูกสาวแม่โสดบาละป้าเต๋ ไปเลยไปเลยแต่ละ
ป้าจิ๋มบอกว่าโสดคนหนึ่งพะนะ
คิดดีๆเด้อป้าติ๋ม
ปลาไหลตัวพอ
มันนี่ขึ้นห้านป่ะน่ะ
หนูก็โสดซิงเด้อจ้าป้า
แบบรสชาติแบบบ้านเขาเลยอ่ะ ตั้งแต่ อ่ะ
ตังมันเป็นอย่างกับศาสตร์นะฮะ
หอม มันแถบมุด เวลาเข้าไปในห้องกันอ่ะมันชอบไปมุด
เออ
ผ้าห่ม
ไปหมดตู่แบบ
มันแต่มันนอนอยู่พื้นผ้าห่มปี มุดนี้
มุดแล้วก็แบบ
ตัวกงๆนะมุดแล้วก็ดึงนี่คือฮะนะ
อืม มันก็จะอยู่จะอันเนาะ
อยู่งั้นอ่ะมันชอบมุด
เอ้ย
โอ้ยตังเดี๋ยวจะโดนละ
นี่ชั่วโมงเดียวพอเนาะ
มันมีคน
ไม่คน หรือว่าสีเครื่องชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็ได้
เออเราเข้าไปตอนในเพจดีกว่าในเฟซดีกว่า
รอรอ
อืม
มีเล่าเนาะ
อืม เออเขาก็ไปสื่อมาเนี่ยวะบ่ม่วนเลยเนาะ
มีเหล้าในหมวดเลยนะ โดยเฉพาะคน
คนไปไหนหมดมือนี่แต่เลยอ่ะ
เออมื้อนี้คนไปไหนหมดบ่
คนหาย
วันนี้วันจันทร์เขาทำงาน
จัน
ใจ6 โมง
มาเกี่ยว เขาเบื่อแล้ว
คนสวยแว่นผอมๆ33อีกคนเอามาเลี้ยงเป็นน้อง24ปีโสดนะ เอา คนพับผามือนั่นนี่
อุ้ยจบเพื่อนลูก
แม่นบ่ป่าคนพับผามือนั่นคนที่พับผาอยู่ในคลิปนะลูก คนไหนคน24ปีบ่
น้ำจิ้มล้ำกันเนี่ย น้ำจิ้มยังไง
มื้อนั้นหนูขอไปเบิ่ง
วันนี้ไม่มีคนเลยค่ะ วันนี้เงียบเหงา
เงียบเหงา
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราจะอยู่แค่30นาทีนะคะ
ไม่มีคนแล้วก็จะไปค่ะ
ไปต่อที่เพจ Facebook นะคะ
Samsaw Story เหมือนเดิมนะคะ
มีลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิป
บ้าน
ครับผม
เขาไม่ได้เอารูปเขาขึ้นหรือเปล่า เอารูปอาหารขึ้นได้มั้ย
อืม
ว่าเป็นยัง30 นาทีก็เอา
ไม่ยังหรอก 30 นาทีกี่นาทีแล้ว
20มาเด้อไอ้ายโบโลมาเด้อปะติ๋มมาเด้อจ้ะ กินของกัน
ทับผ้า33 ปีแต่งงานแล้ว จบปริญญาตรีคน น้องจะมีอยู่คลิปเก่าๆ
33พุ่นติ ว่าแม่นคนหน่อย ผู้ขาวๆดอกเพิ่นบ่ทันได้ ว่ามันเป็นน้องบ่